สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เจ็ด เดือน เก้า นะครับ เรามาเช็ค โบนัสของเราเลย วันนี้เราเข้าไปดูระบบของเรานะครับ อ่าดูครับเข้าไประบบของเรา โอ้โห มีเงินเข้ามานะครับ วันนี้มีเงินเข้ามานี่นะครับเอาครับมาดูที่มันเข้ามายังไงครับ กดไปที่ สามขีดนี่นะครับ กดไปที่ สาม ขีดทุกท่านนะครับ กดไปดูครับ มาดูรายงานครับ มาดูที่รายงานครับ กดไปที่รายงาน กดไปที่รายงานเสร็จปุ๊บมาดูความเคลื่อนไหวครับ ดูความเคลื่อนไหวเลยนะครับ ความเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็แตะเลยครับ แสดงประวัติครับ แสดงประวัติ แสดงประวัตินี่นะครับ โอ้โห มาแล้วครับ นี่เงินเข้ามานะครับ เมื่อคืนนี้มีเงินเข้ามาตอนไหนครับ นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนะครับ ตอนเที่ยงคืนนะครับ มีเงินเข้ามา สี่พันสองร้อยสี่สิบ บาท โอ้โห สุดยอดนะครับ ธุรกิจ Top Up Tourist ทำให้เรามีเงินนะครับ เข้ามาทุกวัน real time แบบนี้เลยนะครับ ดูครับวันที่เท่าไหร่นี่ครับนี่ครับวันที่ เจ็ดนะฮะสุดยอดมากเลย นะครับ นี่ธุรกิจของเรา Top Up Tourist ขอให้ทุกท่านนะครับ ศึกษาดูนะครับทุกท่านในโลกใบนี้ทำอะไรก็แล้วแต่ท่านต้องใช้อินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์นะครับ วันนี้ตอบโจทย์แล้วครับว่ามีเงินเข้ามาแบบนี้นะฮะผมให้ท่านดูตรงนี้นะครับ อ่าให้ดูนี่ฮะธุรกิจของเรามันสุดยอดมากๆเลยนะครับ นี่แอปพลิเคชัน ทุกแอปพลิเคชันนะฮะทุกแพลตฟอร์มจะต้องเปิดด้วยนะครับเปิดด้วยต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับต้องใช้ Wi-Fi อินเทอร์เน็ต iTs มีคำตอบนี่ครับมีคำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับว่าพวกเราทุกคนนะครับ มาดูครับนะครับ โลกใบนี้นะครับเขาบอกว่าเจาะเทรนด์โลก สองพันสามสิบ นะครับ ทุกอย่างจะต่อเนื่องด้วยอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์นะครับ มันต้อง ต้องใช้กันนะฮะต้องใช้กันตลอดเลย โอเคนะครับ พวกเราทุกคนนะฮะผมอยากให้ท่านมั่นใจนะครับ วันนี้นะครับเขาบอกว่าในโลกอนาคตโทรศัพท์มือถือจะมีแค่โหมด Wi-Fi และ Wi-Fi Calling เท่านั้น เพราะเราจะสื่อสารกันช่องทางนะครับผ่าน Wi-Fi Calling เท่านั้นเลยนะครับ และโซเชียลมีเดียเห็นไหมครับ นี่ครับสุดยอดเลยธุรกิจของเรานะครับ บริษัท Top Up Tourist นะครับ บริษัทขายอะไรครับของเรา ซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จมันสุดยอดไหมครับ นี่คือธุรกิจของเรานะฮะโอ้โห มันสุดยอดมากๆเลยนะครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะครับ พวกเรานะครับ ขอให้ทุกท่านมั่นใจนะครับว่าธุรกิจของเรานะครับ วันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะครับ ผมได้รับแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับสวัสดีครับ